ฮัลโหล test 1 2 3 4สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้ผมจะมา กวนส้นตีนคนคนหนึ่งนะฮะ พอดีเล่นแมตช์เมื่อกี้นะฮะเขามาด่าผมนะครับ เขาบอกว่าผมเกรียนผมกากนะฮะมันถามผม1-1ด้วย ผมแม่งก็เล่นไม่ค่อยเป็นไง แม่งก็เลยเอาไงก็เอาอ่ะ ผมก็เรียกแม่งเข้ามาใน TS เว้ย บอกสร้างห้องไว้มันจะสร้างห้องรอผมแล้วแหละ เดี๋ยวตัดเข้าไปในห้องเลยแล้วกัน มา ตอนนี้ผมมาอยู่ในห้องกับมันแล้ว ตอนนี้มันเข้ามา TS แล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยขอเสียงดิ
อะไรขอเสียงเฮียอะไร
ควยเหี้ยอะไรผมมาก็ควยเลย
น่ะ
มึงพูดดังๆนี่เหี้ยบ้านมึงไหมแม่งไม่เปิดเหรอเสียงอ่ะ มึงมาด่ากูทำไม
ก็มึงเล่นกากไอ้เฮีย
เอากูไม่เก่งอ่ะเหี้ยมึงทำไมอ่ะ
โอฟินควายอะไรวะล้าตลอดควาย
ลาดเหี้ยอะไร skill สุดท้ายมันไม่มีไม่ลาดไง
ไป
มึงกด มึงกด
เอ้า กูโกรธ
มึงกดดิ
มึงโกรธไหมล่ะไอ้สัตว์มึงเจ็บเหรอ
ไอ้ซาโก้ให้มึงกด มึงจะเล่นไหม
กดเหรอ เออกดแล้วไอ้สัตว์
ไปดิ มึงกลัวกูเหรอ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย มึงอยากเล่นสงกรานต์มากเหรอ
มึงอะสมถุยไอ้เหี้ย ของการเหี้ยอะไรกูไม่เล่นแล้วควายกดหัวควายอะ
ช่างมึงดิ มึงบอกอะไรกูอ่ะ
กูเล่าให้หมาฟังสัตว์
กูเล่นฟิน เอ้ยไม่ใช่สัตว์ กูเล่นตัวเหี้ยอะไรวะ วาเดน มึงมาเดี๋ยวมึงรู้
มาเด่นเหรอ
เดี๋ยวมึงรู้เลยเป็นยังไง
ควาย
โอ้ยมึงรู้ไหมกูอารมณ์ไม่ดีเหี้ยกูทะเลาะกับแฟนอยู่ไอ้สัตว์ใหญ่ปะ
โอ้แฟนมึงยังไม่เอาเลยควาย
โอ้ยมึงอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมึงโดน
โดนเหี้ยอะไร
กูยันหน้ามึงอ่ะ
จ้าไอ้สัตว์
โอ้ยกูต่อให้สอง
เหี้ย
กล้าวะล่ะ
มึงอากาก
มึงอยู่จังหวัดอะไร
อยากรู้เหรอ ถามพ่องเด
พ่อกูไม่รู้
เอ้าถามแม่งก็ได้
ควยโหลดช้าคอมแม่งกากไอ้สัตว์
เหี้ย
ควยเดี๋ยวมึงรู้แน่เป็นยังไง มึงเก่งเหรอฮะ
เอา
คิดว่ามึงเก่งเหรอ
กูเก่งครับ กูไม่ลาใคร
โอ้ยเยี่ยมมึงพูดดังๆได้ปะ ไม่อะจ่อปากไว้เลย
ต่อปากเฮียอะไรสัตว์
พูดดังๆอย่างนี้หน่อยหนู มึงอายุเท่าไหร่
กู20แล้วควาย
20อ่ะโอ้เด็กน้อยเหี้ย มึงรู้ไหมกูเท่าไหร่
น้อยเฮียอะไร อยากรู้ไอ้สัตว์
ไอสัตว์กูไม่บอกก็ได้อีเหี้ย
เฮีย
อ้าวไอสัตว์เลียนแบบกูทำไม
มึงอะไรแบบกูไอ้สัตว์
มึงพูดดังๆนี่ยังไม่ได้ยิน
กูพูดดังสุดแล้วมึงหูหนวกไงไอ้สัตว์มึงไปโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไม้มึงซื้อมาเท่าไหร่เหี้ยฮะไม้มึงซื้อมาเท่าไหร่ไอสัตว์
199ทำไมไอ้สัตว์
ควายไม้กูได้มาฟรีเหี้ย
โอ้เว้ย
แม่งเก็บได้สัตว์ขับรถไปแม่งมีคนทำตก
เหี้ยบ้านมึงจะไม่มีจะแดกไงสัตว์
เศรษฐกิจพอเพียงเว้ย
ขอทานไงเก็บของกินไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงโดน
ถึงว่าล้าตลอดเหี้ยเก็บเขากินไอ้สัตว์เอ้ย
ควายคลิปกูยังลาดเลยสัตว์ ตัวเหี้ยอะไรมึงวะเดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เว้ย กาก
ตัวควยอะไร กาควยอะไรสัตว์
ทำเป็นหนีเหี้ยป๊อต
บอสหาอะไรล่ะกูไม่เก่ง
ตามจริงเห็นพูดงี้วะไอ้สัตว์
ทำไมวะ
เว้ย
กูพูดไง
มึงแหละ
เดี๋ยวมึงโดน
เก่งนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้เลยแรกๆอย่างนี้แหละมันเก่งไอ้เชี่ย นะทำมันเก่งไง เป็นไงไอ้สัตว์ น่ะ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  ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
กูเสียว
พูดมากมึงอะ
กูเสียวไอ้สัตว์กูผิดอ่ะ
เดี๋ยวเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
มีคนเขียดหญิงไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูยิงแม่งเลย
หญิงเหี้ยอะไรเหี้ย
มึงเข้ามาตีคลิปอ่ะ
เรื่องกู
มึงไม่ได้เงินอ่ะ
เรื่องกู
ยิงแม่งเลยไอ้สัตว์คุยคุยหนีทำไมกากคุยคุย
กูไม่ได้หนีกูตั้งหลักไอ้สัตว์เอ้ย
ตั้งหลักเหี้ยอะไรไกลจังไอ้สัตว์ อันนั้นน่ะไอ้เหี้ย
มึงหนีทำไมไอ้สัตว์หนีทำไมหนี
กูยังไม่หนีเลยเหี้ย
เฮ้ยเว้ย
คุยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงกลับมา
กลับไปทำไมกูตายดิเหี้ย
คุยป๊อตเหี้ยแถวบ้านเล็กป๊อต
วันเหี้ยอะไร
ป๊อตเหี้ยมึงไงไอ้สัตว์ มึงเป็นอะไรมึงไปด่าเหี้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ย มึงเอาปะล่ะ
เอาเหี้ยอะไรกูไม่เอามึงหรอกไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ตุ๊ด
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงทำเป็นพูด มึงอย่ามาคิดว่ามึงเจ๋งนะ
กูไม่ได้คิดว่ากูเจ๋งไอ้เหี้ย
มึงรู้ไหมกูใคร
ไม่รู้
สัตว์ไม่รู้ก็ดีแล้วกูยังไม่รู้เลยกูเป็นใคร
เหี้ย
สัตว์พูดดังๆกันปะ
ดังเหี้ยอะไรล่ะ
แม่งเอ้ย อันน่ะ
อันน่ะเหี้ยอันน่ะอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ควยเลย
สางเหี้ยอะไรมึงไง
มึงจะเอาปะล่ะไอ้สัตว์
เอาเหี้ยกูบอกกูไม่เอากูไม่ใช่ตุ๊ด
เอาไอ้ฮาน
ไม่ใช่เกย์เหี้ย
เอานึกว่าใช่ซะอีกไอ้เหี้ยแม่งฟังจากเสียงแล้วล้อเล่น
โอ้ยเอ้ย
กูตบเกนแตกเลยสัตว์เอ้ย
โทษทีกูไม่ได้หัวเกียร์ไอ้สัตว์
ทำไมมึงทรงอะไร
กูส่งนักเรียน
ทรงนักเรียน ไอ้ควยเกียนนั่นเอง
นักเรียนทั้งตีนนี่แหละ
เดี๋ยวมึงเจอนกพิราบกูจิกกระบาลมึงไอ้สัตว์เอ้ย เอาละไอ้เหี้ยเอ้ย
หนีทำควยอะไรเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เจออะไร
ไม่รู้
ปากดีมึงอ่ะ
มึงอะปากดี มึงมาด่ากูก่อนทำไมอะ
ใครด่ามึง
มึงมาด่ากูกากทำไมอะ
โอ้ก็มึงร้านเขาตลอดอ่ะ
เอาไอ้สัตว์เอ้ยก็เกมแม่งลาดบ้างอะไรบ้างมึงซีเรียสเหรอ
เรียกดิเหี้ยกูไม่ได้ตังค์กูไม่ได้เกิดเขาดิ
ไอ้ควายแล้วชนะไหม
นะ
เออ มึงจะเอาอะไรอีกอะ
เอามึงมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แล้วมึงท้ากู1-1ทำไมอะ
เรื่องกูหมั่นไส้มึงอ่ะ
ไว้หมั่นไส้แล้วทำไงอะ
เดี๋ยวไงเหี้ย
ควายเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็ร้องไห้เย้
โอ้มึงอะไรร้องไอ้เหี้ย
ควาย ทำเป็นเก่งไอ้สัตว์ เด็กน้อย
ใครเด็กไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอะเด็ก เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
รู้เหี้ยอะไร
รู้เลยเป็นยังไง
โอ้ยเหี้ยเหี้ยตีโดนจับแล้วไอ้สัตว์มึงรู้เหี้ยอะไรล่ะ
อะไร ตีไม่โดนจับเว้ยอยู่บ้านกูนี่แหละ
โหย
ไว้เช็ดรองเท้าให้พ่อกูอยู่
ทำหาวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
เย็ดเคได้
ทำไม
regeneration ด้วยสัตว์เอ้ย <laughs> มึงคิดนะว่ามึงเก่งนะ กูอ่อนให้มึงแล้วไหม เข้าใจปะ
เหรอ
เออ
กูอ่อนให้มึง
กูพูดไว้ก่อนนะกูแพ้เหี้ยเสียฟอร์มไอ้สัตว์
เรื่องของมึงสิ
เย้ นั่นน่ะนั่นน่ะกูเห็นไอ้เหี้ย ไม่ได้แดกกูหรอก
เนี่ยทำเป็นโลบนะมันโลบ
นี่ไงมึงไปไหนล่ะมึงไปไหนล่ะมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงมาดิ
ตั้งหลักไอ้เหี้ย
ตั้งช่วยอะไรแม่งโคตรไก่มึงกลับบ้านเลยดีกว่ามึงตั้งแบบเนี้ย นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย ทำอะไร
เอาอะไรล่ะกูปล่อย
ฮะ
skill ดิเหี้ย
ควายแม่ง
มึงเห็นเป็นไรล่ะ
มึงทำอย่างนี้มึงไปหัดเล่นมาริโอก่อนปะ
แต่กูไม่เล่นแล้ว
ล่ะ
เออ
นั่นน่ะ
วงมันโอ้เหี้ยอะไรกูเล่นแต่คอนท่าไอ้สัตว์
คอนท่า ไอสัตว์กูยังเล่นไม่จบเลย
มึงกากดิ
ไอ้ควาย
กูเล่นจบแล้วเหี้ย
ก็มึงเก่งไง
เออกูเก่งทำไม
คุยทำเป็นคุย
คุยเหี้ยอะไรแล้วมึงไม่คุยไงสัตว์
ไม่คุยสัตว์
แล้วมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ตอนนี้มึงคุยเปล่า
ไม่ได้คุยเหี้ยกูบ่นเข้าใจปะ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงไปไหน มึงมา <laughs>
เหี้ยเหี้ยหัวเราะไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะแย่พอใจอ่ะ
เว้ย
ว้ยเดี๋ยวรู้ กูเก็บแยกร่างได้เว้ย
เดี๋ยวรู้
กลัวอิจฉากูไง
จ่ายเหี้ยอะไร
เฮ้ยเหี้ยกูรัดคลิปได้เว้ยเห็นไหม
สู้ไม่ได้เก็บรูนดิเหี้ย
ไอ้ควายเก็บรุ่นผิดเหรอไอ้สัตว์
อ้าว ผิด
ฮะ
ไม่ผิด
เก็บรุ่นผิดเหรอ
ไม่ผิดครับ
ควายแล้วบ่นทำไม
เอาอยากบ่นอ่ะทำไมกู
กูวิ่งไปยิงแม่งเลยสัตว์เอ้ย
ตัวปลอมไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์
ควายกูยิงขู่ไปงั้นแหละมึงกลัวมึงวิ่งทำไมมึงกลัวมึงวิ่งทำไมมึงไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
ว่ากูไม่รู้ไงไอ้สัตว์ เลือดกูลดอ่ะทำไมอ่ะ
ควายแล้วบอกไม่กลัวไงเหี้ยแสดงไอ้สัตว์
กลัวหรอกไอ้เหี้ย
หาน อันนั้นนั่นนั่นนั่นไอ้เหี้ย เฮ้ยรถเลือดกูลดเลยเว้ยตัวหลังอ่ะเห็นนะ
อะไรอะไร พูดใครไอ้เหี้ย
พูดกับหมามั้งไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปไหนหมากูวิ่งไปแล้วไอ้สัตว์กูพูดกับมันเมื่อกี้บอกให้ไปตีมึง ฮะเงียบไอ้เหี้ย
เงียบเหี้ยอะไร
สัตว์
เหี้ยกูไม่อยากพูดมากเปลืองน้ำลาย
หรือมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
เอาอะไรกูบอกแล้วไม่ใช่เกย์เหี้ย
ไอ้สัตว์ มึงอะเกย์ มึงไปไหนกลับบ้านทำไม
ฮะ
กลัวเหรอ
รู้ได้ไงกูกลับบ้านไอ้สัตว์
กูแฮกแมปไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้กาก
กากหาอะไร
ห้อง GM ไอ้สัตว์
มึงไปฟ้องไป
ไอ้สัตว์เอ้
ไอ้สัตว์
ย
ร้องไห้เหี้ยแค่นี้ร้องไห้
ใครร้องไอ้สัตว์
ไม่บอกไอ้ควายกูไม่บอกกูปล่อยให้งง
ได้ยินนะไอ้สัตว์ถ้าพูดเบาไอ้สัตว์กลัวกูได้ยินไงเหี้ย
ควายไม่บอกปล่อยให้งงถ้ามึงยืนตรงกูจะบอกไอ้สัตว์ ไหนไหนไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ย อันนะอันนะ มึงเจอหมากูไอ้สัตว์ บาดทะยักแดกกันมึงไหมล่ะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ย มึงเอาเหรอ
เอาเหี้ยอะไรเหี้ยมึงเป็นอะไรกับเอานักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย หรือว่ามึงไม่ชอบฮะ
ฮะ
หรือมึงไม่ชอบเอา
กูชอบไอ้เหี้ย
ทุย
แล้วมึงไม่ชอบเหรอไอ้สัตว์
นะไม่ชอบ
เออกูจำไว้มึงอย่ากลับบ้านเย็ดเมียมึงนะ
ไอสัตว์ไม่มีเมีย อันน่ะ
ไอ้กากเอ้ยเมียไม่มีเลย
โอ้มึงมีเมียเหรอ
มีแล้วไอ้เหี้ย
นี่ดีใจด้วยแล้วกัน
โอ้ไป
ไอสัตว์ มึงเจอหมากูไอ้เหี้ยเป็นไงอะหมาเข้าไปในปากมึงแล้วไอสัตว์เอ้ย
มึงอะหมาเหี้ยปากหมาด้วยไอ้สัตว์มึงอะ
มึงไอ้เหี้ย ไม่ได้ปากหมาไปไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ นกพิราบกูไปจิกมึงแล้วไอ้สัส
มึงเอาไงล่ะไอ้เหี้ย
มึงเอาไงอ่ะ มึงจะไฟอ่ะเปล่าฮะ
ไฟเหี้ยอะไร
ไอ้สัสไอ้ยกูตายนะ กูตายนะเว้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูตายนั่นไงกูตายเลย
ตายเหี้ยอะไร
ดีใจอ่ะ
โลกไอ้เหี้ย
กูตลกอ่ะทำไมอ่ะมึงซีเรียสเหรอ
โอ้ย
แค่เกมอ่ะมึงซีเรียสเหรอ
ซีเรียสเหี้ยอะไรไม่ได้ซีเรียส
ฮะ ฮะ เหี้ยกลับบ้านเติมเลือดดีกว่า สบายใจไง
ใจเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะ
เหี้ย
เหี้ย แม่งเหี้ยเต็มเลยสัตว์ มึงพูดอย่างอื่นได้เป็นเหรอ
แล้วให้กูพูดอะไรเหี้ย
มึงด่าจากเหี้ยเป็นไอ้คนได้ไหมแม่งเหี้ยกว่าสัตว์อีกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
ไอ้คนกูด่ามึงละไอ้เหี้ย เจ็บไหมล่ะไอ้เหี้ยเจ็บไหมล่ะ
โคตรเจ็บเลยสัตว์
ไอ้คน
โอ้ยโคตรเจ็บว่ะเหี้ย
ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะ
มึงด่าสัตว์ทำไมไอ้เหี้ยสัตว์ทำเหี้ยอะไรมึง
แม่งคนแม่งเหี้ยกว่าเหี้ยอีก ก็ไม่ทำอะไรหรอกทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยคน
ว่าไอ้คน
ไอ้คน
ไอ้คน
ไอ้ควาย
เอาเลียนแบบกูทำไมอ่ะ
เอาเรื่องกู
เรื่องของมึงเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนี้ไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่านารูโตะไอ้เหี้ย
ไอ้โตเหี้ยอะไรมันย้อน
ไอ้สัตว์ไอ้กูนึกว่าเรื่องนารูโตะ ไอ้สัตว์ โว้ยกูแฮกแมปอ่ะทำไมอ่ะ ยิงหมาไปแม่งเลยไอ้สัตว์เอาไงเอาไงเฮ้ยเฮ้ย แม่กูวะ แหม มึงรู้ไหมตอนนี้กูกำลังอัดคลิปอยู่
ไอ้คลิปเหี้ยอะไร
อัดคลิปไงไฟกับมึงไงแย่คนอื่นเขาจะได้รู้ความเกรียนของมึงไงสัตว์เอ้ยเข้าใจปะ
ไอ้เกียนมึงอะเกียนไอ้เหี้ย
มึงไงเกรียน มึงมาด่ากูก่อนไงแล้วมึงท้ากูอ่ะ มึงทำได้ไงวะสมองมึงตกไปอยู่ตรงส้นเท้าตอนมึงคิดอ่ะฮะ
ใครคิด
มึงอ่ะคิดมึงท้ากูทำไมอ่ะ
มึงอะท้าเขาก่อนไอ้สัตว์
มึงอ่ะท้ากูหนึ่งหนึ่งไงสัตว์
มึงอะท้าเขาก่อน
คุยมึงอ่ะท้าไอสัตว์มึงอย่ามากลับคำมึงเป็นเด็กเหรอ
มึงอะท้าไอ้เหี้ย
มึงกลับคำไปกลับคำมามึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
แค่ว่ากูด่ามึงล้านเขามึงจะร้องไห้ท้ากูไอ้สัตว์
ท้าร้องพ่อมึงกูบอกแล้วว่ากูจะร้องฮะ
นะ กูฟังสำเนียงมึงออกไอ้เหี้ย
สำเนียงแค่อะไรมึงรู้เหรอกูคนพี่ภาคไหนฮะ
ภาคอีสานมั้งไอ้เหี้ย
เอาไอสัตว์รู้อีกไอ้เหี้ย ไอ้คนกูไม่ได้หนีกูตั้งหลัก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงด่ากูทำเหี้ยอะไร
เอามึงยังพูดได้เลยมึงตั้งหลักกูตั้งหลักมั่งกูเป็นไรอ่ะฮะ
เอากูก็ตั้งหลักเหมือนกัน
มึงไม่พอใจเหรอ ดู
ไอ้เหี้ย ก็ว่ากูไอ้สัตว์
กูไม่ได้ว่าเว้ย มึงแม่งหัดแยกอะไรให้ออกหน่อยเข้าใจป่ะแยกแยะ
แยกเหี้ยอะไร
คิดวิเคราะห์คุยอ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะเข้าใจป่ะ
ไว้กูแยกแต่ขาผู้หญิงเป็นไอ้สัตว์
มึงจะคุยมึงเก่ง
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มึงอย่าร้องไห้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูพาไปกินหนมไม่ใช่จะเอาปลาโลมาอีกตัวเดี๋ยวกูซื้อให้
มาเหี้ยอะไรเหี้ยกูจะเอาปลาวาน
ไอ้สัตว์ เอาปลาวาฬนะ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้คน
มึงอะคนไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยกูคนดิสัตว์
กูก็คนเหมือนกันไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้ห่านกูเพิ่งรู้ว่ามึงเป็นคน
อ๋อเหี้ย
ไอ้ห่าน
เหี้ยอะไรหัน
แล้วไม่บอกปล่อยให้งง
ห่างห่างห่าง
โอ้อะไรเล่นอะไรเวล12ทำอะไร
เรื่องของกู
เรื่องของมึงเรื่องอะไร
ก็เรื่องนี้ไง
เรื่องอะไรล่ะขอชื่อเรื่องด้วย
ชิมะคักขนม
ไอ้สัตว์มึงแสดงเป็นพระเอกเหรอ
เออ
ทุยไอ้เหี้ยถ้ามึงเป็นพระเอกนะไอ้ห่ากูผู้กำกับไอ้สัตว์ แม่ง เงียบทำไม
กูอยากพัก
แม่ตาเมื่อกี้เนี่ยด่ากูรัวอย่างกับซุปเปอร์แมนไอ้สัตว์เอ้ย
ขายซุปเปอร์แมนไอ้สัตว์
มึงอะไร
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยน แหมเมื่อกี้ด่ากูจ้างไอ้ห่า เห็นว่าแบบคนเยอะไงด่ากูโชว์คนอื่นไงโอ้
โอ้ อะไร คนอื่นเขาด่ามึงเหมือนกันไม่ใช่กูคนเดียว
เขาคนอื่นเขาไม่ด่าเว้ยคนอื่นเขาไม่มีไมค์เว้ย
เฮียคนอื่นเขาด่าเหมือนกันเฮียเขาทำมาตั้งนานจนร้านเขาไอ้เฮีย
มึงอย่าคิดไปเองเลย ทำไมอ่ะ
ขนาดเขายังยืนจะเก็บจะได้แล้วแม่งเสือกซูมร้านเขาอีก
เอาไอ้ควายมันอยู่ที่จังหวะเว้ยจังหวะมันอยู่ในใจอ่ะมึงเข้าใจป่ะ
หัวเฮียอะไร
เนี่ย
แค่โจอีบอยเฮีย
ไม่ใช่จูอีบอยแล้วไงอ่ะ ไปไหนไปไหนควายป๊อต
ปะเฮียอะไร มึงนะไปไหนก่อน
อะไร
อี
เหี้ย
เฮีย
ไอ้คน
คนเอ
มึง้ไอ้คน
ย เมื่อคน
มึงอ่ะคน
กูคน
เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงไม่ใช่คน
เฮียเล่นมุกซ้ำๆไม่เบื่อไอ้เฮีย
ไอ้ฮาน เอาแล้วไงอ่ะ ซ้ำๆแล้วไงอ่ะ
เฮีย
ไอ้เหี้ยน
มุกเยอะมึงอ่ะ
ไอ้ควายใครจะมุกเยอะเหมือนมึงไอ้เหี้ยฝังไว้กี่เม็ดล่ะฮะ
อ้าวเฮียเล่นมุกตัดกูอีกเฮีย
ทำไมอ่ะกูรู้ทัน
เหรอ
เออ
ไอ้เฮีย
ควาย ฝังไว้กี่เม็ดละมึงฮะมุกเยอะไอ้ฮาน
โอ้ยสัก20 เม็ดได้มั้งเฮีย้
โอ ยเหี้ยแม่งเน่าอะไรไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรเน่า
หัว
ฮะ
แขนฝังไว้เยอะไง
อ๋อ แขน
โอ้ มึงคิดอะไรฮะ
อะคิดว่าขาไอ้เฮีย
ไอ้ฮะใครเอาฝังที่ขาบ้าเปล่า
เอาใครฝังที่แขนไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้
เหี้ยกูฝังที่หัวไอ้เหี้ย
ฝังไว้ทั้งหมดดอเลย
เอาฝังหัวดอไอ้เหี้ยมึงฝังตรงไหนอะ
<laughs> กูไม่ฝังไอ้เหี้ยกูไม่สกปรกเหมือนมึงหรอกไอ้ฮาน มึงทำอะไรมึงจะเอาเหรอเฮ้อเฮ้อเฮ้อกู double damage นะเว้ย ไอ้ซาน
เว้ย
เนี่ยธรรมดาควายไงจะแพ้แล้วไง
อะไร อะไรมึง อู้ยอะไรล่ะ อู้ทำเป็นเยอะเย้ยสัตว์
เยอะเยอะเฮียอะไรกูบอกวู้
อู้เหี้ยอะไรล่ะ
โอ้ยอะไรไงสัตว์ไอ้
อู้เหี้ยอะไรสัตว์
ก็โอ้ยอะไร
อู้นั่นแหละเหี้ย
ทำไมอ่ะ
ใช่ก่อนเป็นหมาไงเหี้ย
ไม่ได้ใช่แบบพาก่อนเป็นหมากูเป็นกวางมึงไม่เห็นเหรอ
เว้ย
ไอ้ซัน โอ้อะไร 4-0 โอ้ถ้าเป็นฟุตบอลนี่โอ้โหแม่งกูแม่งนอนดีกว่าแค่มายิงฟรีเลยกว่าประมาณนั้นน่ะ
อะไร
ยอมกูยัง
ไป ยอมเฮียอะไร
ยอมกูยัง
ยอมไม่
โอ้ยอมออกเลยก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
กูออกก็ได้เฮีย
เฮ้ยอย่าออกไอ้สัตว์ได้ให้จบก่อน
เอาง้อกูทำเฮียอะไร
เอาไม่ได้ง้อไอ้เย้ย มันดักคลิปน้ำหาอะไรสัตว์เอ้ยมันเสียขบวนมึงรู้ป่ะ
เรื่องกู
เรื่องอะไร
เรื่องนี้ไง
เรื่องอะไรล่ะเขาชื่อเรื่อง
พี่มากพระโขนง
ที่มาว่าดออะไรสัตว์เอ้ย มึงไปไหน เป็นไงสัตว์
ไปไหนกลับบ้านดิ
กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้สัตว์เอ้ย มึงเล่นอย่างงี้มึงไปเล่นกับคอมปะ
ฮะกูเล่นมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย
โย
แพ้คอมด้วยสัตว์
ก็มึงกากไงเนี่ย
เอาก็กูกากเอง
กูก็รู้ ไม่ต้องบอก
ใครเหมือนมึงไอ้เหี้ยเก่งเหลือเกิน
ทำไมอ่ะเมื่อกี้กูฆ่าไปเท่าไหร่ฮะ ตามเมื่อกี้กูฆ่าไปเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ กูจำไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่อยากจำ
เยอะไหม
เยอะไหมล่ะไอ้เหี้ยร้านเขาตลอดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ก็ลาดบ้างอะไรบ้างเป็นอะไรอ่ะฮะ
แล้วมึงไม่ให้กูร้านบ้างเหรอเหี้ย
เอาก็มึงไม่ลาดเอง
กูร้านแล้วมึงซูมร้านกูอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะกูจังหวะเทพอ่ะทำไมอ่ะ
เทพถุย
ถุยเหี้ยอ่ะ มึงจะเอาฮะ
กูบอกกูไม่ใช่เก๋
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่เกย์ก็เอาได้ ช่วย มึงมาทำไมสัน ฮะไอ้คนมึงไปไหนฮะฮะมึงจะเอาหม้อฮะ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  มึงไม่กูมันใครสัตว์เอ้ย
เว้ย
เงียบไอ้ควายไอ้คน เนี่ย ทำเป็น
มันเป็นเหี้ยอะไร
ตายไงเหี้ยอ่อนให้กูว่างั้น
เออ
นั่นไงกูว่าอะไรเหี้ย นั่นไงหมาน้อยกูวิ่งมาแล้ว
เห็นกูเล่นแทงก็เอาใหญ่เหี้ย
แล้วไงอ่ะ มึงไม่เล่นสายลัดเองอ่ะ
เอ้า ตาหน้าให้กูเล่นสายล้านอะไรเหี้ย
ไม่ตาหน้าแล้วกูขี้เกียจ
กูก็ขี้เกียจเหมือนกันเหี้ย
คุยแม่งเล่นกับกางไอ้สัน ไอ้คนเอ้ย
อะไร
ไอ้คน
คนเหี้ย
ก็มึงอ่ะคน
มึงน่ะคนเหี้ยสัตว์กูคนเฉย
วัดดออะไรล่ะไอ้สัสเอ้ย ทำไมมึงไปไหนมึงไปไหนกูอยู่นี่ ไอ้คน โอ้แม่งบ้านแตกไอ้กากเอ้ย อันน่ะอันน่ะ ทำไรไอ้คนคุกนะ
เหี้ย เจ๋งหลายสัตว์
กูอยากหัวเราะเป็นภาษาญี่ปุ่นไอ้สัสเอ้ย
เอาล้อดิเหี้ย
อีคือเชี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ควยมึงไอ้กากมึงฝึกเล่นมาใหม่ปะ
ฝึกเล่นเหี้ยอะไรกูเล่นมานานแล้วสัตว์กูอ่อนให้มึงเฉย
กูจะบอก ประวัติของกูเว้ย
อะไร
กูอะ ชนะเด็กป.2 มาเมื่อวาน
เออ โอ้ชนะเด็กอนุบาลหน่อยเหี้ย
มึงเงียบไปยะมึงถ้ามึงจะมา โอ้อะไรของมึงอะฮะ
อะไร
ไม่รู้กูลืมขอโทษ
โอ้
<laughs> โอเคนะฮะหลังที่เราเล่นจบไปนะฮะคือผมจะบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ อย่างที่ผมเล่ามาหรอกมันคือเพื่อนผมเองนะฮะไอ้เจมส์เซนนั่นเองนะฮะ นี่อ่านชื่อมันนะฮะ
ไหน
ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ครับ
คุย
ไว้อะไรล่ะมึงอ่ะ
<laughs> เอามึงยังไม่จบเหรอ
มึงยังไม่จบเหรอไอ้เหี้ย
เอากูขอโทษ
ไว้
แค่นี้แหละ
ไอ้คนเอ้ย
กูไปไหลสันไม่อยากเสียเวลาคุยกับมึงแม่ง
กูไปเหมือนกันเหี้ย
บ๊ายบาย
บายครับ
ครับผม